โล ขอโอกาสครูบาอาจารย์นะแล้วก็คณะแม่ชีแล้วก็ อ่า เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่สิบแปดเนาะ เอ่อสิบแปด พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ เอ่อเรายินดีต้อนรับแม่ชี บวชใหม่เข้าอีกสาม คน เนาะ ไม่รู้ชื่ออะไรมาจากไหนก็ไม่รู้ สงสัยอายุห้าสิบขึ้นหมดแล้วล่ะ เนาะ ดูแล้วเหี่ยวหมดแล้ว นะ ถ้าไม่เหี่ยวก็ไม่ถึงละ <laughs> นะ ส่วนมาก นะ การบวช กุลบุตรกุลธิดา เข้ามาบวชมาศึกษา มาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลาตัวเอง เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง น่าสาธุการอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นชายหญิง หลวงตา เองมีความ พอใจ ที่ได้ทำคุณประโยชน์ เป็นส่วนร่วมคนหนึ่งในศาสนานี้ ที่มีกุลบุตรกุลธิดามาบวชเพื่อฝึกมาหัดมาขัดมาเกลาจริงๆ นะ มันเป็นรูปธรรม ที่เราเห็นคนหลั่งไหลมาฝึก มาปฏิบัติธรรม นะ พรุ่งนี้ เราก็จะบวชพระอีกสิบสาม สิบสี่รูป นะ พรุ่งนี้ไม่ใช่สิบสาม อ่าขอเพิ่มมาอีกหนึ่งว่างั้น ได้ยินว่านะ ก็เป็นสิบสี่รูป วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เป็น สถานที่หนึ่งที่มีพระเจ้าพระสงฆ์ถือว่ามากพอสมควร นะ แล้วก็ถ้าบวชเพิ่ม ออยู่ทุกเดือนทุกอาทิตย์เนาะ นี่ก็บวชวันที่สิบเก้าพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสองก็บวชอีก ได้ยินว่าอย่างนั้นนะ เห็นไหมคือบวชเป็นสองล็อตสามล็อตว่ากัน ฮะ อ่าการการบวชจำนวนมาก อ่ามันก็ต้องมีที่อยู่มีปัจจัยสี่ ฮะ อ่าเพราะฉะนั้น อ่าประเด็น ไม่ได้อยู่ที่ว่า อ่า ใครจะบริจาคหรือไม่บริจาค การจะทำบุญ นะ มีส่วนร่วม ในสร้าง คุณูปการแก่ศาสนานี้ ไม่ได้เกี่ยวกับการว่าจะทำมากทำน้อย และก็ไม่ได้สนด้วยว่าจะทำไม่ทำ ไม่มีใครทำเราก็อยู่ได้ อยู่ตามอัตภาพ ของบุญวาสนาบารมี ของตน นะ หลวงตาไม่มีความ หนักใจไม่มีความข้องใจในการเป็นอยู่เลย นะ ไม่ได้สนใจ เรื่องนี้เราเชื่อเรื่องกรรมเรื่องการกระทำของตนถ้าตน นะ ไม่ได้สร้างบุญบารมีไว้ ก็คงไม่มี คนมา เกี่ยวข้องมากมายขนาดนี้ หลวงตาคิดว่า วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เป็นสถานที่ที่น่าสนใจอยู่ ถ้า พระองค์นี้ ไม่มีความดีความงามอะไรเลย ก็คงไม่มี เพื่อนๆนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายนำอนาคตตัวเอง มาทิ้งไว้กับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หรอก นะ อย่าดูถูกศรัทธาของคนในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ อย่าดูถูกปัสติปัญญาของบุคคลอื่นนะ อย่าตำหนิอย่าตัดสินเด็ดขาดเธอจงมาลองดูเถิด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ฮะ อ่าตั้งมานี้เป็นปีที่สี่สำหรับหลวงตาที่ขึ้นมาอยู่นี้ เขาเผยย่างเข้าสู่ปีที่สี่ ฮะ อ่าก็มีพระเจ้าพระสงฆ์ร่วมเกือบสองร้อยแล้ว แม่ชีก็สองร้อยกว่าแล้ว รวมทั้งฆราวาสญาติโยมเข้าไปอีกเกือบห้าสิบหกสิบแล้ว ฮะ พวกเราไม่ได้สนใจหรอกทำอันส่วนโลกนี้ นะ ถามว่ามีความสงสัยไหมมีนะ ทุกคนก็มีความสงสัย เป็นธรรมดาของปุถุชน นะ เพราะเรามีความสงสัย เราถึงมาทำให้ความสิ้นสงสัยจากใจเรานั่นเองนี่คือการประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้น วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะ ยินดีผู้ใฝ่ธรรมไม่ว่าท่านจะมาดีหรือมาร้าย พวกเรายินดีต้อนรับท่าน นะ มาเลยนะ ถ้ามาปฏิบัติหรือมาอะไรก็ได้ เราก็เปิดรับเสมอ อ่าเพราะจิตใจที่เปิดกว้าง อ่าอาจหาร กล้ารับประกันเลย ที่นี่ ไม่มีอะไรซ่อนเร้นปิดบังนะ อ่าอ่านี่กูยังไม่ได้เปิดสบงให้ดูเลยนะเนี่ย อ่ะคือกูไม่มีอะไรปิดบังกูว่าจะแก้ผ้าเดินอยู่เนี่ย อ่ะ ที่มันอยากรู้ก็มาดูสิจริงไหม อ่า เพราะฉะนั้น นะ อ่าอย่าไปเป็นคนโง่ที่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ตัวเองมันยังไม่ได้พิสูจน์นะ มันก็โง่เต็มทนแล้วถ้าไปเชื่อสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ไม่เห็น อันนั้นเป็นความเชื่อไม่ใช่ความจริง นะ ชาวพุทธเรา จะเอาความเชื่ออย่างเดียวไม่ได้ต้องมีสติปัญญาด้วย ฮะ ทุกคนมีสิทธิ์เชื่อในความคิดตัวเองทั้งหมดนั่นคือความเป็นอิสระ แต่ไม่ใช่เอาความเชื่อตัวเองมาตัดสิน อย่านำเอามาตรฐานตัวเอง มาวัดคนอื่นตัดสินผู้อื่นนะมันผิดธรรมะ นั่นแหละมันไม่เป็นธรรม นะ เพราะฉะนั้น แม้แต่ข้อวัดปฏิบัติแม้แต่ศีลธรรมก็ตามเอามาขัดเกลาใจตัวเองไม่ใช่เอามาขัดเกลาคนอื่น ฮะ เพราะฉะนั้นผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย เราชาวพุทธ นะ หวังว่าจะหาผลประโยชน์ นะ เข้าสู่จิตสู่ใจไม่ใช่หาแต่โทษ หาแต่ของสกปรกของไม่ดีใส่จิตใส่ใจตัวเอง นะ นำแต่สิ่งที่ไม่ดีนำแต่สิ่งที่ร้อน ลนนะ หาแต่ไฟเผาใจตัวเองนะ เพราะฉะนั้น พวกเราชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ ไม่มีปัญหา เพราะเรามองปัญหาไม่ใช่ปัญหา นะ เรามองปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาเราเลยไม่มีปัญหา นะ เพราะฉะนั้น เรายอมรับในสิ่งที่อะไรจะเกิด เรายอมรับกรรม ฮะ เพราะเราเชื่อเรื่องกรรมทำดีดีทำชั่วชั่ว ฮะ ไม่มีหรอกทำชั่วไม่มีคนเห็นมันก็ชั่วอยู่ดี ใช่ไหม ทำดีก็เช่นกันไม่มีคนเห็น มันก็ดี ฮะจำไว้ ฮะ อย่าดีแต่ปาก ฮะดีให้ถึงใจ ฮะ จำไว้ นะ ใจคือมหาเหตุ ใจตัวเองคือต้นเหตุ นะ จำไว้ เพราะฉะนั้นมองลงสู่ใจตัวเอง อย่าไปมองคนอื่นเขา นะ ใครจะดีเช่าชั่ว เราจะไปแบ่งปันเอาความชั่วนั้นมาได้ความดีตัวนั้นมาไม่ได้ จำไว้เราสร้างขึ้นเอง นะ จำไว้ เพราะฉะนั้นธรรมะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลย แต่เรื่องทางโลกมันก็มีปัญหาหมดแหละฮะ มีปัญหาทุกหย่อมย่านั่นแหละนั่นแหละคือโลก มีแต่ความทุกข์น่าชื่นอกต้ม มีแต่มารยา สาไถ ทำอันส่วนโลกนี้นะ เราก็จะอยู่ในโลกนี้แหละจะรู้แจ้งในโลกเราไม่ได้หนีจากโลก เรารู้ทุกข์เรียนรู้ทุกข์จึงพ้นทุกข์นะ เพราะฉะนั้น เราจะนำเอาธรรมะ อันประเสริฐคำสอนอันประเสริฐของพระพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัตินำมาใช้เราอย่าไปสนโลกเลย นะ สนธรรมะสนใจตัวเองดูใจตัวเองรักษาใจตัวเองก็เหมือนรักษาโลกรักษาคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้น นะ พวกเราชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ยินดีต้อนรับ นะแม่ชีโบสถ์ใหม่วันนี้เข้าสู่ครอบครัวเรา เนาะ แล้วก็ญาติธรรมที่เดินทางมา อ่ายังวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ยินดีต้อนรับนะ อาจจะยังไม่สมบูรณ์เพราะเราเป็นครอบครัวใหม่ออกเรือนใหม่เนาะ อ่าสถานที่พักที่อยู่อาศัยปัจจัยสี่ก็คงอ่ายังไม่เรียบร้อยไม่สมบูรณ์ และอีกอย่างเราเป็นพระบ้านนอก นะอยู่ถิ่นทุรกันดาร อ่าจะมีขนมของหวานเหมือนพระในเมืองก็อ่าคงเทียบกันไม่ได้ อ่าแต่เราไม่ได้มาสนใจเรื่องพวกนี้ เรามาสนใจธรรมะสนใจตัวเองสนใจว่าเราจะเดินไปยังไงนะ จะนำตัวพ้นออกจากทุกข์นี้ได้ยังไงนั่นคือเจตนารมณ์ของเราชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ วันนี้
หลวงตาครับมี มีความเห็นมาครับ
ความเห็นยังไง
จากพระหมอรู้จตมโลขอโอกาสครับหลวงตา ผมปฏิบัติมาเกิดความอัศจรรย์เหมือนหลวงพ่อเยี่ยมทุกอย่างเลยครับ อยากไปเล่าให้ฟัง แต่ผมเป็นแค่พระนวกะ ไม่มีปัจจัยเดินทางไปครับ ตอนนี้ไม่มีกลางวันกลางคืนปากแผ้วครับ
อ๋อแล้วก็ปัจจัยก็ไม่มีด้วยใช่ไหม <laughs> ก็ดีแล้วนะ อ่านะ นะ ก็ดีแล้วมาเล่าให้หลวงตาฟังก็ได้เนาะอย่างนี้ก็ได้เล่าให้ฟังก็สาธุการด้วยเนาะอันนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนวกะหรือไม่นวกะบวชมาจนถึงวันตายยังเข้าไม่ถึงธรรมก็มี นะจำไว้ อ่าโยมเขามาฝึกปฏิบัติ เอาจริงเอาจังก็ยิ่งมากมายกว่าพระที่เป็นนักบวชก็มีนะประมาทใครไม่ได้ดอกเนาะอ่าหลวงตาไม่เคยประมาทใครเลย นะเพราะว่าธรรมะมันเป็นปัจจตังมันเป็นของเฉพาะตนรู้เฉพาะตน นะ จริงไหม ตรงมองลงสู่หัวใจคนนั้นอ่าหลวงตาก็ขอสาธุการผู้เข้าถึงอ่าความเป็นอเสขะนะ
นะครับ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทจำเป็นต้องมีพบไหมครับ ถึงจะพบกับโลหิตของพระ
อ๋อคำว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเนี่ยมันคงมีมาตามหลัง นะถ้าจะเอาตามพุทธกาลคงคำว่าปริยัติแบบปัจจุบันนี้คงไม่มี นะ ปริยัติสมัยพุทธกาลก็คือคำสอนนี่แหละ คือฟังจากปากของพระพุทธเจ้านั่นแหละเรียกว่าปริยัติหรือเราไปฟังคำสอนจากครูบาอาจารย์เรียกว่าปริยัติก็ได้ในความหมายของความเป็นจริงแต่ในทางวิชาการหรือปัจจุบันเขาต้องไปเรียนอย่างเงี้ยเป็นมหาปริญญานั้นปริญญานี้เรียกว่าปริยัติแต่ก็ไม่ครบเพราะไม่ได้ปฏิบัติปฏิเวทนั่นเองก็ไม่ถึงปฏิเวทแต่ว่าตรงที่สำคัญก็คืออ่าเราไม่รู้หรือว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรนั่นแหละคือปริยัติ นะไม่ต้องไปรู้มากรู้แค่ว่าอ่าอริยสัจสี่พระพุทธเจ้าสอนวิธีอ่าคืออานาปานสติแค่นี้ก็ถือว่าเป็นปริยัติที่เพียงพอแล้ว อ่าเราก็เปรียบเหมือนชาวนา อะไรล่ะถึงเรียกว่าชาวนา ชาวนาก็คือ พอฝนตกมาก็ลงมือหว่านกล้าปักดำไถหว่านนั่นแหละคือชาวนา จริงไหม อ่าถ้าชาวนาต้องไปเรียนรู้ว่าธาตุดินธาตุน้ำผสมด้วยอะไรควายที่เอาไถนาเนื้อควายประกอบด้วยธาตุอะไรอย่างนั้นก็ไม่ใช่ชาวนาแล้ว ถ้าไม่รู้สิ่งพวกนี้ก็จะไม่ยอมทำนากูก็คงว่าอดข้าวแล้ว อันนั้นเขาเรียกว่าไม่ใช่ชาวนาเขาเรียกว่านักวิชาการทางการเกษตรจริงไหมถ้าชาวนาคือนักปฏิบัติรู้แค่นี้ก็ลงมือทำซะนาก็สำเร็จได้เกิดผลได้ข้าวได้ ฟาง ตามอัตภาพตามเหตุนั้น เนาะอันนั้นแหละเรียกว่าชาวนาไม่ใช่ว่าจะไปรู้จักธาตุดินธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นไม่เรียกว่าชาวนาถ้าไม่รู้แล้วจะไม่ยอมทำนาก็เป็นชาวนาบ้าแล้วจริงไหม เพราะฉะนั้น การเรียนมันเป็นเรื่องของพวกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือพวกนักวิทยาศาสตร์หรือพวกอะไรก็ไม่รู้นะที่ว่าต้องไปรู้ธาตุนั่นธาตุนี้จริงไหมอันนั้นเป็นไม่ใช่ชาวไม่ใช่ชาวนาไม่ใช่นักปฏิบัตินักปฏิบัติไม่ต้องไปรู้ชื่อพวกนี้ก็ได้ นำเอาสติ อ่าอ่าแนบสู่ลมหายใจเนี่ยนักปฏิบัติคือลงมือทำนาเลยคือลงมือปฏิบัติเลยนี่คือปริยัติสำหรับหลวงตาเนาะ อ่าปฏิบัติก็คือนำเอาธรรมะคำสอนตัวนั้นมาลงมือทำเลย นะและปฏิเวทคือผลที่เกิดผลแล้ว นะนั่นแหละคำว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทสำหรับหลวงตานะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะ อ่าส่วนปริยัติคนอื่นก็คงเห็นเป็นอย่างอื่น มันก็ไม่แปลกเนาะเพราะมันเป็นแค่ความเห็นอ่าความเห็นต่างย่อมมีเสมอจริงไหม อ่าเพราะฉะนั้นมันไม่มีความผิดความถูกหรอกนั่นเป็นความแก้ความเห็นแต่ไม่ใช่ความจริงเนาะอ่า
หลวงตาได้อีกไหมครับ
ได้ได้เอา
จากพิสูจน์นักบวชครับหลวงตาครับธรรมยุทธ์กับมหานิกายอยู่รวมกันผิดไหมครับ
มันไม่ผิดหรอกฆราวาสญาติโยมยังอยู่ได้เลยในวัดมันจะผิดยังไง จริงไหม อ่า ไม่ผิดเลยหลวงตานี่ก็มีพระมหานิกายเยอะแยะครูบาทุยนี่ก็เป็นมหานิกายเนี่ยไม่ใช่อ่ะกูก็ไม่เห็นต่อยครูบาทุยทุกวันนะ จริงไหม นอกจากครูบาทุยจะมาต่อยกูนะจริงไหม ไม่เห็นแปลกเลยโยมยังอยู่ได้เลยในวัดเนี่ยหมายังอยู่ได้เลย ฮะ ทำไมอ่ะนกหนูก็อยู่กันได้เนี่ย จริงไหมอ่ะ เรามาแยกแยะกันเองเฉยๆหรอก มันไม่มีนิกายหรอก จำไว้ เหมือนป่าไม้เนี่ยทำไมถึงเรียกว่าป่าไม้ ทำไมถึงเรียกว่าป่าเอา ป่าไม้มันก็ต้องมีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็ก ฮะ มีสารพัด จริงไหมถึงเรียกว่าป่าเขาก็อยู่ร่วมกันได้ไม่ใช่เหรอ คนก็เหมือนกันแหละ ฮะถ้าต้นไม้ใหญ่ก็คุมให้ต้นไม้เล็กจริงไหมต้นไม้เล็กก็ช่วยเหลือต้นไม้ใหญ่เห็นไหมคุมทั้งรากทั้งดินใช่ไหม นี่มันเกื้อหนุนจุนเจือกันเรียกว่าป่าเรียกว่ากัลยาณมิตร อ่ะ ถ้าเราไปแยกแยะไปตัดสินว่าต้องคนอย่างนี้ ฮะ ความชั่วมันอยู่ที่ชาติกำเนิดเนี่ยความดีก็เหมือนกันจริงไหม มันอยู่ที่ความประพฤติของเราต่างหากจริงไหมล่ะเพราะฉะนั้นจะเป็นนิกายไหนมันก็เข้าถึงธรรมได้ทั้งนั้นหมดแหละอยู่แอฟริกาอยู่อเมริกามันก็ทำได้หมดแหละถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จริงไหม ถ้ามีบุคคลใดเป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์พระพุทธเจ้าก็พูดอยู่แล้วจริงไหมล่ะเพราะฉะนั้นธรรมะมันไม่ได้แบ่งคนแบ่งชนแบ่งชั้นหรอกมันมีอยู่ในกายในจิตใจของทุกคนทุกคนนั่นแหละไม่เลือกศาสนาหรอกอย่าลืมว่าศาสนาอื่นเขาก็ไปถึงสวรรค์เหมือนกันจริงไหม ไม่ใช่มีแต่ศาสนาพุทธนี่ ศาสนาพุทธอยู่ต่อหน้าพระเจ้าก็ตกนรกเยอะแยะไม่ใช่อ่ะ ฮะ มันจะไปเกี่ยวอะไรกับนิกายจริงไหมล่ะเพราะฉะนั้นอย่ามัวไป แยกแยะอะไรเลยเนาะ ดูหัวใจตัวเองอ่ะพุทธะอยู่ในตรงนี้ศาสนาอยู่ที่ใจเรานี้ไม่ได้อยู่ที่ชุดยูนิฟอร์มหรอกจริงไหมไม่ได้แยกว่าเพศว่าวัยหรอกนะจำไว้ เพราะฉะนั้น เราจะมัวแต่ตัดสินอย่างนั้นอย่างนี้หาแต่ข้อผิดข้อถูกข้อจำกัดอยู่อย่างเงี้ยมันไม่จบไม่สิ้นหรอกความคิดเราไปแยกกันเองเนาะเพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ได้รังเกียจเลยพวกเราก็อยู่ร่วมกันได้หมดแหละเนาะ อ่าเพราะวันนี้ก็มีคนดูอยู่เลยน็อต
สองร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อ แสดงว่าพวกนั้นยังไม่กินข้าว กูก็ยังไม่ได้กินเนาะวันนี้สายหน่อยแล้วเนี่ย เราจะยังไม่ถึงแปดโมงหรอกเนาะ อ่าเอาอย่างนี้ก็รับพรกันแล้วกันอ้าว อ่า ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตัง ตุมหังคิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโตปรรโสยถา มณีโชติระโสยตา อภิวาทนาสีริสะนิจังบุทธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันเต อายุวันโนสุขัง พะลังสาธุโอ้เมื่อยเว้ย